ตั้งมิเตอร์ไปย่านโอห์มนะครับ ถ้าสายถึงกันมันจะร้องตีดนะครับ ทีนี้เราจะมาเช็คสวิตช์ไฟเลี้ยว ไฟผ่าหมาก ไฟฉุกเฉินนะครับว่าสามเส้นนี้สายไหนต่อไปไหนบ้างนะครับ ผมกดเคลียร์ก่อน อ่า ถ้ากดเคลียร์แบบนี้คือไฟจะไม่ถึงกันเลยนะครับ เอามิเตอร์วัดคู่ไหนมันก็ต้องไม่ร้องนะครับ มันต้องไม่ร้อง มันจะไม่ถึงกันนะ โอเค ถูกต้องนะครับ ถ้าถึงกันมันจะร้อง อ่า ทีนี้เราจะเริ่มนะครับ ผลักไปเลี้ยวขวาปุ๊บ เราจะหาสาย common ก่อนนะครับ สาย common คือสายร่วมนะครับ คู่ไหนที่มันจับคู่แล้วดัง โอเค ซ้ายกับกลางดังนะครับ อ่า เราลองคู่อื่นให้ครบทุกคู่นะครับ โอเค เราเจอแล้วว่าซ้ายกลางเนี่ยดัง แต่เราไม่รู้นะครับ ซ้ายกับกลางเนี่ยสองเส้นนี้อันไหนสาย common อ่ะติดไว้ก่อน แต่คู่เนี้ย เวลาเลี้ยวขวาเนี่ยมันจะดัง มันต้องมีเส้นหนึ่งเนี่ยเป็น common เส้นหนึ่งเป็นเลี้ยวขวา อ่ะ เลี้ยวซ้าย จับคู่อีก อ่า เจอแล้ว เลี้ยวซ้ายมีซ้ายกับขวา เสียงดังนะครับ คู่อื่นไม่ดัง จุดสังเกตนะครับ เมื่อกี้ ซ้ายกลาง อันนี้ซ้ายขวา เจอขาร่วมหรือยังครับ ขา common คือขาร่วม ขาร่วมคือขาซ้ายใช่ไหม ซ้ายกลางดัง อันนี้ซ้ายขวาดัง มีซ้ายเนี่ยคือขาร่วม อันนี้ไม่ดังเห็นไหม แต่ทีนี้ถ้าผมผลักกดเคลียร์ก่อน แล้วผลักมาทางขวา ตรงกลางจะดังแล้ว อันนี้คือเลี้ยวขวา ส่วนอันนี้คือเลี้ยวซ้ายจริงไหมเดี๋ยวผมจะเคลียร์แล้วเลี้ยวซ้าย โอเคนะครับ ขวาต้องไม่ดัง ทีนี้เราจะเลี้ยวขวากดเคลียร์เลี้ยวขวา ขวาคือขากลาง โอเค จบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นขานี้คือขา common ซ้ายสุดคือขา common ขากลางเลี้ยวขวา ขาขวาเลี้ยวซ้าย โอเคนะครับ สมมติผมต่อรีเลย์แฟลชรีเลย์ไฟกระพริบเข้าตรงนี้ ไฟมันจะกระพริบตลอดเวลานะ แป๊บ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  ทีนี้เราก็จะเลือกแล้วว่าไฟให้มันเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาจริงไหมครับ เดี๋ยวผมจะเอามิเตอร์จำลองนะว่าผมมีไฟเลี้ยวมาตรงนี้ตลอดเวลา ผมสั่งเลี้ยวซ้ายปุ๊บ ไฟจะออกตรงนี้แป๊บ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 พอมันมานี่เนาะแป๊บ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 มันต้องตีดนะครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าเอาหลอดมาต่ออย่างเงี้ยหลอดเลี้ยวซ้ายมันก็จะแวบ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 ถ้าผมกดเคลียร์ปุ๊บหลอดไฟต้องดับมันจะไม่ตีดเห็นไหมพอผมเลี้ยวขวา ตรงนี้มันจะแวบแวบมาตรงนี้แล้วแวบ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 ออกแล้วออกไฟเลี้ยวขวาแล้ว ตรงนี้ต้องดังครับ ตรงกลางต้องดังเห็นไหม พอกดเคลียร์ปุ๊บไฟจะดับ เห็นไหม ทีนี้ไฟฉุกเฉิน ไฟฉุกเฉินคืออะไรครับ ไฟฉุกเฉิน มันต้องกระพริบทั้งซ้ายและขวาพร้อมกันถูกต้องไหม วิธีการกดไฟฉุกเฉินนะครับ มันจะกดมาทางเลี้ยวขวาเนี่ยนะ กดมาเลี้ยวขวาทีนึงก่อนปุ๊บเลี้ยวขวา ขวาจะติดอันเดียว เห็นไหมซ้ายจะไม่ติด ซ้ายจะเงียบ แต่ให้เราทำการผลักมาทางซ้ายอีกทีหนึ่ง สองเส้นนี้จะติดพร้อมกันแล้ว อันนี้ก็ติด อันนี้ก็ติด เห็นไหมกลางก็ติด ขวาก็ตีดเพราะฉะนั้นไฟเลี้ยวทั้งซ้ายและขวาจะติดพร้อมกันเพราะผมจ่ายจำลองว่าตัวนี้จ่ายเป็นรีเลย์กระพริบมาเรื่อยๆแป๊บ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 มาไอ้นี่ก็แป๊บไอ้นี่ก็แป๊บเห็นไหมพอกดเคลียร์ดับทั้งคู่นะครับ อันนี้คือวิธีการเช็คนะว่าอันไหนขา common อันไหนเลี้ยวซ้าย อันไหนเลี้ยวขวา อันนี้จบแล้วนะครับ อันนี้ขา common ขาที่ต่อมาจากรีเลย์แฟลชนะครับ ส่วนอันนี้เลี้ยวขวาตรงกลางคือไฟเลี้ยวขวา ฝั่งขวาคือไฟเลี้ยวซ้ายอ่ะจริงไหมเดี๋ยวผมกดเลี้ยวซ้ายดูอีกทีนะครับ เลี้ยวซ้ายปุ๊บ เลี้ยวซ้ายสายขวา กดเคลียร์เลี้ยวขวาสายกลาง โอเคนะครับ ถ้ากดไฟฉุกเฉิน กดมาทางขวาทีนึง แล้วกดไปทางซ้ายทีนึง สองเส้นนี้จะมีไฟออกทั้งคู่ โอเคจบนะครับ